ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองกับครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของสวสีส้มกับสวจัดตั้งเราจะได้ใครนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันเลย เอาละเท้าความก่อนก็คือ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 14 เมษายนวันที่ถ่ายคือวันที่ 14 ทีนี้ อีกไม่กี่วันหรือในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยครับสวชุดเก่าเนี่ยครับมันจะหมดอายุ วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็นสวแต่งตั้ง มาจากคสช.นะครับ แล้วแน่นอนว่ามันจะต้องมีการคัดเลือกสวชุดใหม่ เข้ามาทำงานนะครับ ตามรัฐธรรมนูญปี 60 ทีนี้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับคาดว่าภายในวันที่ 27 พฤษภาเนี่ยมันจะต้องมีการเปิดรับสมัครสวชุดใหม่นะครับ แล้วก็ มีการคัดเลือกอะไรโอเคเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ว่า ตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะได้สวแบบไหน แล้วมีความสำคัญอย่างไร แล้วประเทศต้อง ใช้สวกี่คนนะเพื่อให้ขับเคลื่อนประเทศต่อไปไปดูกัน เอาล่ะคำถามพื้นๆคำถามเบสิกสำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้เกาะขอบสนามการเมืองนะฮะถามว่าสวเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อชาติบ้านเมืองนะฮะอย่างแรกก็คือรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยให้อำนาจสวไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกแล้วนะครับ ยังมีอำนาจอีกเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือมีสิทธิ์เลือก บุคลากรในองค์กรอิสระนะครับ เช่นกกต.นะครับ ที่ดูแลเรื่องของการเลือกตั้งได้อย่างดีมากปปช.ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาลุงป้อมนะครับ แล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ณตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวินิจฉัยให้พรรคก้าวไกลถูกยุบหรือไม่นะครับแต่รับคำร้องไปแล้วนะฮะ ซึ่งองค์กรที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็เป็นองค์กรที่ มีผลต่อการเมืองในประเทศไทยนะว่าจะเป็นประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะที่ ก็คือ เราจะต้องใช้เสียงสวเนี่ยอย่างน้อย1ใน3เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งสวชุดใหม่เนี่ยมันจะมีอยู่200คนนะครับซึ่ง1ใน3ของสว200คนก็คือ67คนเราต้องการเสียงสวเนี่ยอย่างน้อย67คนเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะยกเลิก <laughs> การมีอยู่ของสวเนี่ยก็ต้องอาศัยเสียง1ใน3นี่แหละซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ยกเลิกหรือไม่นะครับแต่เราก็คาดหวังว่า เราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในเร็ววันนะครับ โอเคคำถามถัดมาแล้วจัดตั้งสวรอบนี้เนี่ยมันแปลกจากเลือกตั้งสว อย่างไรนะฮะขอสั้นๆแล้วกันเพราะผมว่าที่อื่นเนี่ยน่าจะพูดกันไปเยอะแล้วว่าการเลือกตั้งสวรอบนี้เนี่ยมันพิสดารพันลึกมากที่สุดในโลกนะครับไม่มีที่ไหนเขาทำนะครับแต่เราทำนะฮะเรามันคือซอฟต์พาวเวอร์ไง ก็คือเอาสั้นๆก็คือให้ผู้ที่ลงสมัครสวเนี่ยเลือกกันเองนะฮะคนสมัครก็ เสีย250 บาทแล้วก็ไปโหวตเลือกสวนะครับได้ตัวแทนมาปุ๊บตัวแทนสวเนี่ยก็จะเลือกกันเองได้ตัวแทนจังหวัด ตัวแทนจังหวัดเนี่ยก็เลือกกันแล้วก็ได้ตัวแทนสวนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือแบบเนี่ยก็คือถ้าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์เนี่ยมันก็จะมีเลือกระดับเลือกสวอำเภอนะสวอำเภอเลือกกันได้สวจังหวัดสวจังหวัดเลือกได้สวประเทศเสร็จปั๊บกกต.ประกาศจบนี่ก็คือ การเลือกสวนะครับแบบพิสดารพันลึกโดยที่ คนไม่มีเงินนะฮะก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะฮะต้องคนมีเงินจ่ายเท่านั้นนะฮะถึงจะมีสิทธิ์เลือกสวชุดนี้นะฮะ เอาล่ะทีนี้ ที่เราพูดมาเนี่ยหัวข้อของเราก็คือเราจะได้ใครใช่ไหมระหว่างสวสีส้มกับสวจัดตั้งเราต้องขยายความก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาด่าผมนะฮะ คือเวลาผมใช้คำว่าสวสีส้มเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าสวก้าวไกลนะฮะไม่ได้หมายความว่าสว เหล่านี้จะต้องเป็นคนที่ชื่นชอบพรรคก้าวไกลนะฮะสีส้มเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนะฮะเหมือนกับคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องชื่นชอบพรรคเพื่อไทยถูกไหมคือมันมีความเกี่ยวโยงกันแต่ไม่ได้หมายความว่า มันคืออันหนึ่งอันเดียวกันโอเคป่ะคนเสื้อแดงเนี่ยมันก็มีหลายคนที่เขาไม่ได้ชอบพรรคเพื่อไทยนะฮะส่วนสวสีส้มเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชอบพรรคก้าวไกลก็ได้อาจจะไปชอบพรรคเป็นธรรมก็ได้แต่ผมหมายถึงสวที่มาด้วยใจนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงมี power มากพอที่จะทำให้คนที่สมัครสวด้วยกันเนี่ยโหวตจากระดับอำเภอไปจังหวัดโหวตแล้วในระดับจังหวัดก็โหวตกันขึ้นไปเป็นสวตัวจริงนะฮะซึ่งนี่แหละผมหมายถึงสวสีส้มสวที่ไม่ได้มาจากการล็อบบี้ไม่ได้มีคนส่งเข้ามานะครับใครเลือกก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าไม่ได้ล็อบบี้เข้ามานะครับมาด้วยตัวและแน่นอนก็คือสวชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ติการเลือกสวครั้งนี้เนี่ย เห็นชัดๆเลยว่าเป็นการเลือกสวที่ออกแบบมาให้มีการจัดตั้งได้ถึงแม้ว่าจะมีกฎออกบอกมาว่าห้ามใช้เงินคนอื่นในการลงสมัครแต่ว่าเอาเข้าจริงพี่จะไปเช็คกันยังไง ถูกไหมมันจะต้องมีใครสักคนจัดตั้งสวหรือไม่ก็ล็อบบี้คนเข้าไปเพื่อที่จะแล้วก็ไปเลือกเลือกกันแล้วก็เข้าไปแล้วก็เลือกนะฮะแล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับเขาเรียกว่าเป็นสวจัดผมขอใช้คำว่าสวจัดตั้งแล้วกันสวจัดตั้งที่คนที่มีเงินก็ ล็อบบี้คนเข้ามาเลือกคนของตัวเองเข้าไปอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือมาจากสวที่นักการเมืองนะฮะหรือขั้วอำนาจเดิมนะจ้างคนมาโหวตกันเองนะพูดในนี้พูดตรงๆไม่ได้หมายถึงใครแต่มันจะต้องมีเว้ยมันมีอยู่แล้วนะครับจะใครจะมาเถียงผมก็ได้ว่าไม่มีก็ได้อะมาเถียงเลยแต่มันมีอะไม่ต้องถาม คนที่ดูการเมืองนะไปถามเด็กข้างบ้านก็รู้ว่ามันจะต้องมีนะฮะ เอาล่ะทีนี้ มันก็ต้องมี คือมันก็มีการพูดว่ามันจะมีการแฮ็กระบบสวโดยการ เชิญชวนคนไปสมัครสวกันเยอะๆเพื่อที่ คนที่จ้าง คนมาโหวตพวกกันเองเนี่ยจะได้มีน้ำหนักน้อยลงหรือว่า คนไปสมัครมันเยอะจนแบบสวจัดตั้งนี่คือเรียกว่าไม่สามารถหลุดรอดเข้ามาเป็นสวตัวจริงได้เนี่ยก็คือมันก็ต้องใช้ คนมาสมัครสวกันเยอะๆถูกไหมทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วมันต้องใช้ คนสมัครกี่คนน่ะถึงจะได้สวสีส้มแบบ 100% นะฮะ เห็นธนาธรพูดในรายการของคุณสรยุทธ์นะฮะว่าอาจใช้ AI คำนวณเนี่ยน่าจะต้องใช้ประมาณ 100,000 คนนะครับแต่คุณช่อบอกว่าเอาชัวร์ๆเนี่ยเอาแบบชัวร์ๆเลยเนี่ยก็คือ 1.5 แสนก็คือ 150,000 ประเด็นก็คือเราไม่รู้ไงว่าแบบสวจัดตั้งเนี่ยเขาจะจัดตั้งเยอะมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือเราไม่รู้ไงครับไม่รู้ว่า มันจะ แบบคือมันมีอยู่แล้วแหละไอ้คนแบบคนเงินเยอะคนใจปั้มใจป๋าเนี่ยแต่ว่า คำถามคือใครล่ะเพราะว่าเห็นธนาธรเองก็บอกว่าเฮ้ยการ ล็อบบี้คนมาเลือกสวนี้ใช้เงินน้อยกว่าเลือกสสอีกนะสสนี่ ใช้เยอะกว่านี้อีกแต่สวนี่คือแบบเงินใช้น้อยนะดังนั้น ก็คิดว่าเห็นก็แล้วแต่ใครชอบแต่ส่วนตัวผมนะผมว่าสูตรธนาธรอย่าหวังเยอะถ้าคุณเห็นสไลด์ต่อไปของผมอ่ะคุณจะรู้เลยว่า ของคุณช่อเนี่ยยากมันเกินเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ ผมมองว่า 100,000 เนี่ยอันเนี้ยคือหรูแล้วจริงๆ 100,000 นี่คือแบบ อย่างหรูเลยนะแต่ 1.5 แสนถึง 200,000 ของคุณช่อเนี่ยผมว่าเยอะไปนิดนึงนะฮะเยอะไปหน่อย อ่ะมาดูกันโอเคงั้นเรามาวิเคราะห์กันว่าวันจริงเนี่ยจะมีคนไปโหวตสวกี่คนก็คือคุณสมบัติพื้นฐานมี2อย่าง1ก็คือเป็นคนที่อายุ40ปีขึ้นไป2คือจะต้องจ่ายเงินค่าสมัคร 2,500 ทีนี้เนี่ย อ่ะคนผมก็ไปนั่งคำนวณมาเลยไปนั่ง เช็คมาจากอัตราประชากรประเทศไทยว่าประชากรไทยเนี่ยที่มีอายุ40ขึ้นไปเนี่ย มีอยู่ราวๆ 24.5 ล้านคนนะฮะ 24.5 ล้านคนเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนเว้ยที่จะ แบบมีกำเงิน 2,500 สวยๆไปสมัครโดยที่แบบขนหน้าแข้งไม่ร่วงอ่ะคุณเข้าใจป่ะ 2,500 นี่เยอะนะสำหรับผมนี่แม่งเยอะนะเว้ยกินได้แบบหลายวันอ่ะ ดังนั้นนอกจากมีเงินแล้วต้องมีเวลาว่างด้วยนะครับถ้าแบบโอ้โหเงินอาจจะเยอะแต่ว่าแบบ โหเขาเรียกว่าทำงานเยอะมากอ่ะก็คือแบบ ไม่มีเวลานะฮะก็ตัดเรื่องเงินตัดเรื่องเวลาออกเนี่ย น่าจะเหลือประมาณ 250,000 คนคือคิดเป็น 1% 1% ของประชากรนะฮะที่น่าจะมีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งเวลามากพอแต่ 250,000 คนเนี่ย มันไม่ได้คืออันนี้คือคิดโง่ๆนะครับไม่ต้องเอาไปอ้างอิงที่ไหนนะอันนี้คิดแบบคิดโง่ๆ 250,000 คนเนี่ยมันไม่ได้ไปสมัครสวทุกคนนะเว้ย เข้าใจไหมมันก็มีคนที่แบบไม่ได้สนใจแบบคือแบบอาจจะลอยตัว หรืออาจจะไม่รู้เรื่องว่ามันมีการรับสมัครหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคนที่ตัดสินใจจริงๆเนี่ยก็คิดแบบไม่เข้าข้างตัวเองน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10% ก็คือ 25,000 นะฮะอันนี้คือตีต่ำคิดลบไว้ก่อนคิดลบๆน่าจะมีประมาณ 25,000 ที่ไปสมัคร นะครับก็ขึ้นอยู่กับกระแสด้วยนะซึ่งผมหวังว่ามันจะเยอะกว่านี้ซึ่งไม่อันนี้คิดลบๆไว้ก่อนไงเราเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยอย่าคิดเข้าข้างตัวเองคิดลบๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรื่องของกระแสเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มกันได้โอเคปะ โอเคน่าจะประมาณนี้ซึ่งเวลาคนที่ทำแคมเปญ แบบเชิญชวนให้คนไปเลือกไปลงสมัครสวเพื่อสมัครเพื่อโหวตเนี่ยเขาก็จะต้องสื่อสารกับคนจำนวน 250,000 คนนี่แหละที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ available อ่ะสามารถไปได้นะฮะอีกคนที่เหลือก็ไม่เป็นไรช่วยกันประชาสัมพันธ์ได้โอเคไหมเอาล่ะทีนี้ คำถามก็คือว่าแล้วต้องไปสมัครสวกี่คนนะ เราถึงจะได้สวสีส้ม67คนซึ่ง67คนนี้จะเป็นคนที่ยินยอมให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับถ้าเรามีสว ล็อบบี้หรือมีสว เขาเรียกว่าสวจัดตั้ง เยอะมากๆเนี่ยจนสวสีส้มเนี่ยมีไม่ถึง67คนเนี่ย <laughs> เราอาจจะต้องอยู่กับ รัฐธรรมนูญปี60นี้ไปอีกนานเท่านานฮะไม่รู้นานแค่ไหนแต่ว่า คือถ้าเอาตามกติกาเนี่ยคือมันก็ต้องใช้สวให้ถึงอ่ะ นะฮะทีนี้อ่ะเรามาคำนวณกันว่า คำนวณโง่ๆแล้วกันนะ ว่าจะต้องมีคนสมัครสวกี่คนถึงจะได้สวสีส้มอย่างน้อย67คน ถ้าเราใช้เกณฑ์ธนาธรก็คือ 100,000 คนเนี่ยจะได้สวสีส้มเนี่ย 100% สมมุติว่า 100% จริงๆมันได้ไม่ถึงหรอกจริงๆยังไงซะไม่ว่าคนจะไปสมัครกี่คนน่ะผมมองว่ายังไงก็ต้องมีสวจัดตั้งหลุดรอดเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้หวังเยอะเราคิดโง่ๆตีไปว่า 100,000 คนเนี่ยได้สวสีส้ม200นั่นหมายความว่า คนจะต้องไปสมัครสวประมาณ 34,000 คน ซึ่งเราก็จะได้สวสีส้มอย่างน้อย67คนซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เราคาดการไว้ก็คือ 25,000 ถูกไหมไอ้ 34,000 กับ 25,000 เนี่ยผมว่า เป็นไปได้ 34,000 เนี่ยคือเป็นไปได้เพราะว่า มันมี คุณธนาธรคุณช่อหรือไอลอเองเนี่ยก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะฮะส่วนสำนักผมเรื่องสำนักข่าวที่อยู่ในสำนักข่าวที่เป็นฟรีทีวีหรือสำนักข่าวออนไลน์เนี่ยก็เห็นว่า เขาก็ประชาสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอยู่ดังนั้นตัวเลข 34,000 เนี่ย ผมมองว่าไม่ยาก 34,000 ไม่ยากจริงๆทำได้นะฮะทำได้ ก็จากที่เราคำนวณไว้ ได้อยู่แล้วนะฮะเผลอๆเยอะกว่านี้อีกเอาล่ะ ตกลงแล้วเนี่ย ถ้าเราจะวิเคราะห์กันจริงๆอ่ะตกลงคิดว่าน่าจะได้สวสีส้มกี่คนถูกไหม ทีนี้ ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันมีการยุบพรรคก้าวไกลหรือมันเกิดกระแส ใดๆขึ้นมาในเรื่องของการลงสมัครสวเนี่ย อาจจะไปถึง 50,000 คนนะ อาจจะไปถึง 50,000 คนหรือเยอะกว่าก็ได้แต่ 50,000 เนี่ยสำหรับผมผมมองว่า happy เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ 34,000 เนี่ยมันได้มา67แล้ว 50,000 เนี่ย ก็ได้มาประมาณ 50% เลยนะนี่ได้ประมาณ100คนเลยนะสวสีส้มอ่ะซึ่งมันเกินครึ่งของสวเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่า 50,000 เป็นตัวเลขที่ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างหมายถึง 50,000 ก็คือคนที่ไปสมัครสวเนี่ยดังนั้นแต่ถ้าเกิดว่ากระแส มันเบาบาง ก็อาจจะได้ 25,000 ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่า เขาจะล็อบบี้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเราเชื่อว่า ได้ 50,000 เราก็จะได้สวสีส้มประมาณ100คนแต่ถ้า25แต่ถ้า 25,000 ก็น่าจะได้ประมาณ50คนซึ่งอาจจะต้องไปหาเพิ่มอีก17คนในการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะซึ่ง ก็ประมาณนี้แหละ ก็คิดว่าสวสีส้มน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก50หรือไม่ก็100ฮะอยู่เลทนี้แหละซึ่ง ไม่แน่มันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้เราไม่รู้ไงแต่เราก็คาดหวังให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เพื่อที่ประเทศเราจะได้ เดินต่อไปนะฮะ เอาละสรุปพูดมาตั้งนานก็คือ ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยู่ใน 250,000 คนนะฮะ <laughs> ที่ มีเงินมากพอที่จะไปสมัครสวแล้วก็ มีเวลาว่างมากพอที่จะไปสมัครสวเนี่ยก็อยากให้ไปสมัครกันเยอะๆนะเพราะว่าเราเห็นถึงที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญของการสมัครสวกันแล้วนะฮะก็ส่วนตัวผมอายุไม่ถึงนะฮะสมัครไม่ได้ก็เลยต้อง มาเชิญชวนคนที่ อายุถึงแล้วก็มีทรัพยากรมากพอในการสมัครสวเนี่ยไปช่วยกันนะฮะช่วยกันลงขันนะฮะถือว่าเป็นการซื้ออนาคตที่สดใสให้กับลูกๆหลานๆนะฮะจะได้ มีชีวิตที่ ดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะฮะวันนี้ก็ ไปแล้วนะฮะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย